พอดี
เออเดี๋ยวก็ได้
เอาเดี๋ยวก็ได้เอามัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่งไปนั่งกู ตะบุงเก็บกันนะ บ่ใส่เลยบ่ นี่บ่ใส่ ตะบุงเก็บ นี่คือหยัง
อยากกินลาบเป็ด
โอ้ย
แม่สวัสดีค่ะ
ใส่พวกเจียวพูดเอากัน
คุณเตรียมขันหามาอย่าง
แม่หนูเขามาขอแม่สักครั้งเนาะ
น่ะ น่ะ
เออ
นั่งนั่งอีหล่านั่ง
เอา
อัน เอางานหนึ่งก่อนบานนี้อันตัวสองงานนั่นแม่จะขายให้ไผเด้ขาดได้ดูสิเปล่าหาเงินมาจ่ายกันแม่
อืม กินได้ไหม เออ
ย่านแต่อันบ่มีอันขันหา
ใช่ล่ะใช่ล่ะบ่อายเฮา
เหลื่อมมาแต่ลงรถล่ะ
กลัวบ่ฮอด
เออ
<laughs>
เอา
เอา
พี่น้องคะมาแล้วอีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้
นั่นเมื่อไรดี
ได้โอกาสพี่น้องพ่อแม่ให้โอกาสลูกเต้า เอาเงินมาว่างมัดจำซื้อที่ดิน แต่ว่านี่ บ่แม่นทั้งเบิดเด้นี่ แค่1 ส่วน
ใครที่มาอยู่
อ้ายกับน้องหมดนั่น
10 ยังเหลืออีกหลายค่ะพี่น้อง
นะใครที่อยู่
แต่ก็
ยนต์อยู่ฝัน
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ เป็นก้าวแรกแต่บ้านถือว่าสำเร็จได้นี่เพราะแต่มาจำนะแม่เนาะ
เออ
จ้า
แต่มาจำ
เอา
เออ
ให้แม่นับก่อน
นะกูเคยนับ
บ่นับดอกเจ้านับโลด
แม่
โอ้
ทวน
เอา
ให้ลูกร่ำรวยขึ้นให้เบิด
สาธุ
อันใส่งานนี้เบิดเร็วๆให้ลูกได้อีกสองงานใจจริงหนูอยากได้ไรหนึ่งมันจังพอดี
เออ ได้เบิด เออ
เออเดี๋ยวก็ได้
เอาเดี๋ยวก็ได้เอามันหมานมันหมานคำคูณคำคูณ
ให้พ่อนับก่อนกับแม่นับก่อน
นับโลดแล้วนับผู้เดียวก็คือพอแล้ว
ถ้าพ่อใจดีให้ลูกผู้เดียวก็บ่ได้ก็ต้องแม่ให้นำมันจังได้พ่อกับแม่ใจ
เออ
จ้า
ตรงกันลูกจังได้พี่น้อง
ใจอ้าย ฮะ
กะ นับซอยมีคนนับซอย
หลงเว้ย
เดี๋ยวหนู
ลง
อันนู้นมาต้องออกเสียงหนูนับในใจ
พ่อหลง
หนูนับในใจคนเดียวให้พ่อนับคนเดียว
เดี๋ยวให้ผู้ซอยเป็นเขียนเป็นเขียนงาม เป็นเขียนเป็น
มันก็บ่อยากเขียนมันบ่เคยเขียน
เอออยากให้มันเขียนได้ให้มันเป็น อย่างมันบ่ปิดโทรศัพท์
คือบ่เกิน
คือบ่
คือว่าเกิด
ดี
เกิน
นี่เด้พ่อนี่เด้นี่เด้
โอ้
เออโอ้เกินเยอะ
มีแต่ ใส่อีก 4 บาทให้มันเป็นเก่าเลย
เอาคำคูณคำคูณคำคูณ ให้ลูกเป่าพักก็หาเงินให้มันเก่งๆ ให้ ได้ไวๆ
อันที่พ่อโพดขายอันสองงานนี่คือของหนูมันบ่
ยัง
อย่านพ่อขายคนอื่นเนาะ
คือตอนนี้โพดออกเบิดคู่แปลง
มันย่างอยู่ดอก
จองไว้ได้พอตัวติดทาง
แต่ตอนนี้ มืออื่นเขาจะมาเอาอีกแปลงหนึ่ง
ตัวใดคะ
แปลงไต่
ไก่
แปลงที่อยู่ที่กับหลังนั่น มืออื่นเขามาเอาเอกสารจะมาไปถ่ายเอกสารให้เขา แล้วเอาไอ้โฉนดมาให้ลูกบ้างไง
คุณชื่อเหือนคุณ
นี่เด้
เอาไปในห้องหรอบ่
ว่างอยู่นี่นี่
งานหนึ่งมันหน่อยอยู่แต่ว่าก็เอาซ้ำเงิน
แต่ว่ามันก็กว้าง
แต่เอาซ้ำเงิน
ก็ ยังดีกว่า ที่เขามาถามขายพอนี่อยู่ นี่40กว่าตารางวา แต่ว่า350,000 40กว่าตารางวา เอามาเลยเอามาพี่เลย บ่แล้วถือมาพี่เดี๋ยวเอาเขามาพี่บ่ได้เขากล้องได้เขาเจ้าเรา
นี่บ่วิดแล้วล่ะ
นุติขอมาทายอันแม่อยู่
นี่
มาเอามาเลย
สวนอยู่เด้ค่ะ
ยกมาเจ้าไปค้นหาอย่างบ่เห็นหรอก
ไปสิคะ
เนี่ย
เอา
ไปเก็บใบบักมี่ข้างหลัง
ไม่เคยมี
หมอแบกว่างอยู่อันนั้นเด้อ
ไป ผมถ่ายเอง ไปแล้ว20นาทีไปเอา
นางหมอแบกอยู่โต๊ะน่ะ
แปลงไหน แปลงไหนนั่น
เห็น
แปลงไหนวะ
แล้วเนาะต้นบักหมี่เนาะ
ของหนู งานเดียวติดทาง
ผมบ่เห็นผมเดาผมรู้ว่ามันต้องมี
เปลี่ยนเป็นสองงานติดทางเลยอยู่
เคยมาอยู่แม่นบ่
แม็กบ่เคยมา
เดี๋ยวสิไปบอกต้นบักหมี่
บ่แม่น
บ้านนี้อันนุสินเฮ็ดของน้ำใส่เฮาต่อน้ำต่อไฟจังไดพ่อ
เออ ตัวน้ำก็อยู่หั่นแหละ ตัวน้ำก็ไปจ้างแถวนั้นเขาเฮ็ดให้ มีน้ำประปา บ่แม่น
จ้างไผค่ะ
ถาวรเนี่ยเออ
อายถาวร
บ่เขามี
หมายถึงว่า มันต้องรู้ว่าน้ำอยู่ไสจังใด
เออแม่น
แม่นมันต้องขอเขาก่อนขอปั๊บแล้วเขาสิต่อไปให้
แม่นอยู่บ่นั่น แม่น แม่นบ่ แม่นอยู่บ่
แม่นค่ะตัวนี้ติดทางนี่เนาะทางสาธารณประโยชน์
อืม โอเค นี่แปลงนี้เขาจะเอามื้ออื่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณคุณพ่อนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ออยแสงสินด้วยนะคะที่ทำให้เรามีวันนี้เดี๋ยวหันข้างหลังให้ดูข้างหน้าไม่ให้ดู
ครับ ไว้ทางหน้านำ
โอ้ทั้งหนาได้อยู่ป่ะคะ
ได้แล้วเนาะ
ทั้งหนาก็ได้เนาะ
ได้ บ่เป็นหยังมันเป็นของเรา
นี
ไว้ทา
่
แล้ว
งหลังบ่มีหยัง
มันเป็นของเราแล้ว
เออ
นี่ใบสัญญาซื้อขายอันนี้คือโฉนดนะคะโฉนดคุดแดงนะคะโฉนดคุดแดงพี่น้องหนึ่งงานเล็กๆแต่ว่าเฮาก็สิคอยเก็บสะสมไปเรื่อยๆค่ะ
โฉนด เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะคะ ในการทำเพจและก็ในการทำงานทุกๆอย่างนะคะขอให้ประสบความสำเร็จจ้า บ๊ายบาย